มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะวันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาไปติดตามชีวิตของคุณลุงยศที่อาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีอาชีพใช้เพียงแค่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประทังชีวิตนะคะทุกวันนี้เนี่ยที่พักอาศัยก็เป็นลักษณะของเพิงสังกะสีที่ไปปลูกอยู่ในที่ของคนอื่นตอนนี้มีความหวังมีความฝันเล็กๆนะคะอยากจะมีอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ความฝันของคุณลุงยศมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนติดตามไปด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ชีวิตรันทดของลุงยศลำปาง ไม่มีรายได้ไม่มีอาชีพ ด้วยสภาพร่างกายที่ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะโรคกระดูกทับเส้น เดินก็ไม่สะดวก หยิบจับอะไรก็ลำบาก ไม่มีงานที่จะเลี้ยงตัว ไม่มีอาชีพที่เป็นหลักแหล่ง เลยต้องอดมื้อกินมื้อ มีก็กิน ไม่มีก็อด อาศัยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ประทังชีพไปวันๆ
ก่อนแต่กับ เข้าปลาเลี้ยงไม้ครับรู้ซื่อๆครับ เนี่ยตอนหนุ่มๆนะครับนะ จากขั้นมาแก่ตัวก็มาอยู่กับไร่กับสวนก็ เสาะหลัวริมข้างทางมาเผาถ่านขาย แต่ตอนนี้แข้งขามันดีไปไหนมันได้เพราะเป็นกระดูกทับเส้น มาได้5 ปีแล้วครับ เดินไกลก็ไม่ได้ มีรายได้อย่างเลยครับครับมีรายได้อย่างเลย
ก่อนหน้านี้ลุงยศมีอาชีพเข้าป่า เลื่อยไม้ พออายุเยอะก็ทำไร่ทำนา เก็บฟืนข้างๆถนนมาเผาเป็นถ่านขาย แต่ตอนนี้ไปไหนไม่ได้ เพราะกระดูกทับเส้น เดินไกลก็ไม่ได้ รายได้เฉลี่ยต่อวันไม่มีเลยสักบาท อาศัยเงินผู้สูงอายุและได้จากลูกเดือนละ 400-500 ญาติพี่น้องนานๆก็จะให้ทีหนึ่ง เก็บผักขึ้นตามรั้วกิน พอประทังชีวิตไปวันๆ วันนี้มีหน่วยงานช่วยเหลือ สร้างงานสร้างอาชีพ ให้ลุงยศได้มอบไก่พันไข่ ให้ลุงได้เลี้ยงไว้กินไข่ เหลือก็เก็บขายเติมทุนชีวิต
ได้มอบ ไก่พันไข่จำนวน5ตัว แล้ว หัวอาหาร แล้วก็ภาชนะ พร้อมอุปกรณ์ มอบให้คุณลุงนะครับ ไว้ประกอบอาชีพในบ้าน เพื่อจะได้มีอาชีพเสริม ให้กับในครอบครัว ซึ่งคุณลุงเขาอยู่คนเดียวนะครับ
ต้องขอบคุณหลายหน่วยงานที่นำไก่มามอบให้ส่งเสริมการเลี้ยงไก่ไข่ทำให้ลุงยศได้มีอาชีพที่อยู่กับบ้านไว้เลี้ยงชีพและยังมาแนะนำการเลี้ยงการให้อาหารการให้น้ำการผสมอาหารให้คุณลุงอย่างถูกวิธีให้ลุงยศไม่เหงาไม่เบื่อมีกำลังเดินต่อสู้กับชีวิตในบั้นปลายได้อย่างมีความสุขและทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองสนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัดบริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ